สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคย วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีมังกรนะครับผม ในเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม เริ่มเปิดไพ่เลย ไพ่ใบนี้ครับแปดเหรียญ แปดเหรียญนะครับผม แปดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกของ เขาเรียกว่าบ่งบอก ถึงสภาวะ ของการงานการเงินได้ดีทีเดียว ว่าช่วง แต่ไพ่ใบนี้คืออดีตนะ อดีต อดีตมันคืออดีต อดีตที่บ่งบอกถึง สองสาม เดือน หนึ่ง สองสาม เดือนก่อนอะ หนึ่งถึงสองสาม เดือนก่อน ราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะ โชคดีเรื่องการเงิน โชคดีไม่ใช่แบบว่าถูกลอตเตอรี่ถูกหวยอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนี้ นะ แต่ว่าเป็นการที่ ผมใช้คำนี้ก่อนว่า พวกลอตเตอรี่พวกหวยอะไรเนี่ย มันคือสิ่งที่คุณจะมีโอกาสได้จากสิ่งพวกนี้เนี่ย ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเข้าใจไหมครับ คือถ้าคุณจะถูกอะไรพวกนั้นเนี่ย ใช้คำว่าถูกลอตโต้หรือถูกอะไรพวกนี้ มันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอกาสได้อะ เปอร์เซ็นต์ที่ได้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนั้นไม่ถือว่าเป็นการลงทุน แต่การลงทุนคือ อะไรก็ได้ที่คุณจะได้มัน มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเข้าใจนะครับผม คืออย่างเช่นว่าสมมติคุณเล่นหุ้นก็ได้ คุณเล่นอะไรก็ได้บางอย่างอะ สมมติเล่นหุ้นคุณเสี่ยง แต่ต้องเสี่ยงแบบพอเหมาะ ไม่ใช่เสี่ยงแบบการพนันนะ เสี่ยงแบบพอเหมาะ ถ้าคุณเสี่ยงแบบพอเหมาะเนี่ยยังไงนะ พอเหมาะในที่นี้หมายถึงมีการวางแผนมาไว้ก่อน เออ นั่นแหละ หมายถึงนั่นคือการลงทุน แสดงว่าคุณจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ เพราะไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงการเสี่ยง ถ้าการเสี่ยงมันมันอีกแบบหนึ่ง เสี่ยงแบบไหนก็คือการอะไรพวกนั้นแหละที่ว่าหวยหวยหวยอะไรพวกนั้น อืม แต่ว่าผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้หมายถึงอดีต สองสาม เดือนก่อน แต่ว่า ไพ่ใบนี้ก็คือพื้นดวงได้เช่นกัน ไพ่ใบที่สองคือช่วงเดือนธันวาคม ผมทำนายสามใบนะครับผม ไพ่ใบที่สองคือช่วงธันวาคม ธันวาคมคือปัจจุบัน ไพ่ใบที่สามคืออนาคตที่ถัดจากเดือนธันวาคมเป็นต้นไป ก็หลังธันวาคมไป หนึ่งถึงสองถึงสาม เดือนนะครับผม พอเข้าใจนะครับผม ก็เริ่มทำนายพื้นดวงกับการทำนายดวงจรเลยนะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาเริ่มทำนายเลย ไพ่ใบนี้คือ แปด เหรียญ แปดเหรียญคืออะไร แปดเหรียญนี่เป็นไพ่ของคนกำลังนั่งผลิตเหรียญ ผลิตเหรียญ ผลิตเหรียญอยู่เรื่อยๆ เห็นไหมว่าเขาทำแบบมีความสุข เขาทำแบบแฮปปี้ เขาทำแบบร่าเริง ผมจะบอกว่ามันหมายถึง passion passion คืออะไร passion จะบอกว่าเขาทำด้วยความ อีกอย่างนะ passion มันคือทำด้วยความสุข ถ้าใครที่ทำด้วยความใจร้อน ความทุกข์ ความทรมาน อย่างเช่นว่าแบบตื่นมา บางคนบ่นไงที่เราเห็นในเฟซ เห็นในอะไร เห็นในแคปชั่น อะไรผมไม่รู้เรียกผิดหรือเปล่านะ คือจะบอกว่าตื่นมาปุ๊บ เขียนลงเฟซอะบอกว่า จันทร์อีกแล้วเหรอ วันจันทร์อีกแล้วเหรอ ทำงานเหนื่อยจังเลย ชีวิตมันยาก อะไรอย่างงี้ นั่นแหละคือทั้งชาติก็ไม่รวย ใช้คำนี้นะ เพราะคุณก็จะอยู่ในระบบสารวนตรงนั้นอยู่เรื่อยไป แต่ราศีมังกรถ้าจะรวยได้ อันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่รวยนะ ราศีมังกร บางคนบอกว่าราศีนี้จะรวย ราศีนู้นจะรวย ผิวเผินครับ จึงบอกว่าราศีที่จะรวยจริงๆแล้วเนี่ย ราศีมังกรก็อยู่ในหนึ่งในราศีที่จะรวยได้เหมือนกัน แต่ถามว่าถ้าผมบอกแบบนี้มันทุกคนราศีมังกรก็ต้องรวยหมดดิ มันไม่ใช่ จะรวยได้เพราะอย่างนี้ ทำด้วย passion ทำด้วยสิ่งที่ตัวเองรัก อย่างเช่นว่าคุณชอบในการร้อยลูกประคำมากเลย อันนี้ผมพูด <laughs> ขายลูกประคำด้วยนะ อืม ก็ร้อย ร้อยลูกประคำ ร้อยลูกปัด คุณก็บางคนบอกว่า เอาฉันต้องเป็นพนักงานเงินเดือน กินเงินเดือนไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดออกก็จะทำไง ถ้าคุณรักแล้วต้องการพัฒนาตัวเองจริงๆ บางคนถึงขนาดนี้นะ ยอมออกจากงานประจำ มาเริ่มต้นชีวิต ถามว่าชีวิตมันก็ต้องมีแบบนี้บ้างแหละ มันร้อยลูกประคำขาย แต่มันต้องเกิดจากการวางแผนก่อน ว่าถึงวันจุดที่ตัดสินใจ ทำด้วย passion แต่บางคนถามว่าไม่ลาออกจากงาน ก็เป็นพนักงานประจำ ก็ทำไปเรื่อยๆด้วยใจที่เบิกบาน รักในการบริการก็มีบางคน ก็ทำไปเรื่อยๆ ลงทุน ไพ่ใบนี้จะเน้นถึงการลงทุนเป็นส่วนใหญ่ แต่ผมเปรียบเทียบของงานอะไรบางอย่างที่เกี่ยวคนทั่วไปทำ เพราะว่าจะได้หมายถึงทั่วถึงได้ ก็ทำไปเรื่อยๆ บางคนงานตำแหน่งใหญ่โตในบริษัท ก็ทำไปเรื่อยๆ แต่เขาทำด้วยใจปิติ สุดท้ายเขาก็จะได้ดีเอง ถ้าไม่ได้ไปโกงใครทำอะไรยังไงใครนะ ก็จะได้ดีเองในที่สุด แล้วก็ประสบความสำเร็จพอถึงเวลาแก่ก็จะมีเงิน อาจจะได้เงินจากบำนงบำนาญอะไรแล้วแต่ แต่มันอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องซะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเมื่อเขาทำด้วยใจรัก ทำด้วยใจที่แบบ แต่ถามหน่อยว่ามันไม่จบแค่นั้น มันต้องทำด้วยใจที่ฉลาดด้วย แต่ถ้าเรามาเปรียบเทียบราศีมังกรคือ เนี่ย ช่วงเดือนที่ผ่านๆมานี่คือทำนายดวงจรนะ เมื่อกี้พูดพื้นดวงแล้วก็หลักปรัชญาคร่าวๆ คือถ้าทำนายดวงจรที่ผ่านมาเมื่อ สองสาม เดือนก่อนเนี่ย ผลิตเงินได้ ได้เงินมาอย่าง โอเคทีเดียว แต่ว่าถามว่าจะได้จากไหน ถ้าคุณไม่ได้ทำด้วยใจรักมันจะได้ยาก ก็คือแสดงว่าทำด้วยใจรักมันถึงจะได้ อย่างเช่นว่าคุณทำชิวๆทำเพลินๆน่ะ ทำชิวๆทำเพลินๆแบบว่าทำด้วยใจที่แบบว่าสงบสงบ ทำด้วยใจที่แบบผมไม่รู้จะพูดคำไหนอะ ทำด้วยใจแบบแบบเนี่ยเห็นไหม แบบเออผลิตได้อันนึงโดยที่ไม่ได้แบบไปทุกข์ร้อนอะไรมาก แล้วพอผลิตอีกอันนึงก็ทำได้แบบใจที่แบบสงบเสงี่ยม ไม่รู้เรียกผิดเรียกถูกนะ แต่เวลาที่ช่างของผมเนี่ย ร้อยลูกประคำทำลูกประคำถ้าวันไหนที่เขาทำด้วยใจที่เบิกบาน วันนั้นจะทำผลงานได้ดี แต่ถ้าวันไหนที่เขาไปกินอาหารอร่อยอร่อยไปภัตตาคารไปอะไรยังไงนะ นั่นนะขายของได้ ผมพูดแค่นี้พอนะเคล็ดลับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเนี่ยเห็นไหมผลิตเหรียญออกมาได้ เนี่ยเต็มไปหมดเลย ทั้งว่าที่ผ่านมาเมื่อ สองสาม เดือนก่อนเนี่ย ใครที่ลงทุน ใครที่ทำอะไรได้ดี เนี่ยจะทำได้ดีทีเดียวสำหรับการลงทุนทำอะไร ไม่ว่าคุณจะลงทุนหุ้น ลงทุนการเงินการงานอะไรต่างๆ จะได้เป็นกอบเป็นกำที่ผ่านมา ถ้าถามว่าใครที่ได้น้อยมีไหม ก็มีแต่ยังไงคุณต้องได้ นะครับผมยังไงเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำมีสูง แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าให้ผมพูด พื้นดวงผมยังไม่ได้พูดเลย ราศีมังกรเป็นคนที่ต่อให้คุณเสีย ที่พูดว่าเสียอะไรนะ เสียหุ้นเสียอะไรแล้ว แต่ผมไม่พูดว่าการพนันอะไรพวกนี้นะ เขาก็จะไม่แสดงออกทางหน้าตาง่ายๆ เขาจะเป็นคนที่เงียบๆขรึมๆ หงิมๆ แบบผมไม่รู้ว่าหงิมหรือเปล่านะ แต่ว่าเขาจะไม่แสดงออก เขาจะเป็นคนหน้าตาย ไม่ค่อยแสดงออกทางวาจาคำพูดหรือว่าสีหน้าเท่าไหร่ และราศีมังกรเป็นราศีที่มุ่งมั่น ถ้าจะทำอะไรแล้ว เขาเป็นคนที่มีปัญญาเฉลียวฉลาด อันนี้แหละคือพื้นดวง คือมีปัญญาเฉลียวฉลาด มีความคิดที่ลึกซึ้ง ขนาดผมไปรู้จักกับราศีมังกรหลายคน ผมยังดูเขาไม่ออกเลย ตอนที่เขามาดูลายมือดูอะไรกับผม ตอนแรกผมอึ้งไปเลยนะ เพราะราศีมังกรเป็นพวกราศีที่ฉลาดล้ำลึก ใช้คำเนี่ย แต่บางคนใช้คำนี้นะ โง่ก็มี โง่ก็มีโง่แบบทึ่มๆเลย ด้วยการอะไรก็คือใช้ชีวิตแบบผิดพลาด เพราะว่าไม่ทำแบบนี้นะครับผม แต่ต่อจากนั้นผมไม่ขอพูด และถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย กำไรเป็นกอบเป็นกำหรือเปล่า คุณก็ลองไปคิดดูเอง แต่ต้องทำตามที่ผมบอกนะ เพราะไม่ใช่ว่าดวงมันจะบอกว่า อ้าว ทุกคนได้กำไรเป็นกอบเป็นกำหมด เป็นแบบนี้หรือเปล่า ทำด้วย passion หรือเปล่า ทำด้วยใจรักหรือเปล่า โอเค และไพ่ใบที่สอง จริงๆจะบอกว่า ช่วงเดือนธันวาเนี่ย ไพ่ใบนี้มันดูเหมือนไม่ดีแบกดาบออกไป ดูเหมือนกับว่าต้องพาลูกเมียไปไหน ที่แบบว่าต้องลี้ภัยอ่ะ ใช้คำนี้ เดี๋ยวใช้คำอะไรพูด <laughs> เออ ก็คือเห็นไหมว่าเขาแบกดาบ แบกดาบหมายถึงแบกความทุกข์ ถ้าคุณมีความทุกข์ วันนี้คงจะพูดเป็นเชิงปรัชญาซะส่วนมากนะ จะได้เข้าใจ แต่บางคนก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าเนี่ยหมายถึง แบกดาบ แบกดาบหมายถึงแบกความทุกข์ ถ้าคุณมีความทุกข์ ผมจะแนะนำว่าไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวพวก อ่า สวนสนุก แล้วแต่คนนะ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ แต่เอาความทุกข์เนี่ย ใช้คำไหนแบบว่า ถ้าไปเที่ยวอ่ะ มันจะให้ความทุกข์หายไปแล้วก็ลืมความทุกข์ตรงนั้นไป ก็คือหมายถึงว่าเราตัดตรงนั้นไป แล้วพอไปเที่ยวมันก็จะทำให้ความทุกข์เนี่ยมาลายหายไปได้ แต่ถ้าบางคนไม่มาลายหายไปก็แล้วแต่ เพราะว่าช่วงเดือนธันวาเนี่ย มันจะเครียดเป็นพิเศษ มันจะแบบว่าเหมือนกับอยากไปพักผ่อนชายทะเลอยากไปเที่ยวอยากอะไร แต่ถ้าคุณไม่ได้เครียด ก็แสดงว่าคุณจะมีการที่แบบไปชิลๆไปล่องแก่งไปริมน้ำไปอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณเนี่ยสบายใจขึ้น แต่ผมจะบอกว่าบางคนเกิดจากการลงทุนเกิดจากการทำอะไร ผมใช้คำว่าลงทุนนะ เพราะผมเป็นนักลงทุน อืม แล้วก็เป็นเนี่ยยูทูบเบอร์ด้วย อืม ผมใช้คำนี้นะ ผมลงทุนหุ้นลงทุนอะไร ผมก็ลงทุนเยอะแยะ แต่ถามว่าอาชีพอื่น ผมก็ไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่หรอก แต่ว่าจริงๆเนี่ยเห็นไหมว่า ก็ลงทุนหรือว่าอะไรต่างๆ แล้วก็แบกดาบออกไปจากเนี่ยเห็นไหม จากอก คุณต้องไม่เครียดก่อน ใช้คำนี้ เห็นไหมว่ามีดาบอะไรต่างๆเนี่ย ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวอะไร แล้วก็จะดีเอง อืม แต่ถ้าให้ผมแปลนะ คือสองใบเนี่ย พยายามทำจิตใจให้สงบ ราศีมังกรทำไมผมถึงเน้นพวกนี้ ผมมาสรุปแล้วแต่ว่าจะดูหรืออะไรแล้วแต่นะ จะดูหรือไม่ดูอะไรก็แล้วแต่นะ อาจจะรำคาญผมอะไรแล้วแต่นะ แต่คุณต้องไม่เครียด เพราะราศีมังกรเป็นราศีที่เครียดแล้วจะไม่แสดงออกทางหน้าตา ไม่แสดงออกทางคำพูด แต่มันเก็บไว้อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นถามว่าโรคที่ถามหา พอรู้นะว่าโรคอะไรนะครับ ผมก็อย่าไปเครียด อย่าไปอะไรก็ไปเที่ยวเที่ยว ไปปรึกษาจิตแพทย์บางครั้งต้องปรึกษาด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ จะเชื่อผมก็แล้วแต่ หรือไม่เชื่ออะไรก็แล้วแต่นะ อืม ส่วนไพ่ใบต่อไปก็ได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับผม สี่ถ้วยเนี่ย สี่ถ้วยมันเป็นไพ่ของไอ้นี่ อนาคตที่ถัดจากเดือนธันวาคมเป็นต้นไป บางทีรู้สึกเบื่อๆ รู้สึกเหมือนกับว่านอย รู้สึกกังวล รู้สึกแบบอะไรยังไง มันเป็นโรคประจำตัวของราศีมังกรอยู่แล้ว เพราะราศีมังกรนี่ก็คือ ผมใช้คำนี้ ทำไมผมถึงบอกว่าราศีมังกรเก่ง อัจฉริยะ มีความรู้รอบตัว มีอะไรต่างๆเยอะไปหมด ความจริงมันก็มีแค่นี้แหละ แต่ว่าใช้คำนี้นะ ผมไม่อยากจะพูดนะ คือถ้าคุณลงทุน ถ้าสมมติคุณเป็นนักลงทุน ลงทุนปุ๊บ คุณอาจจะไม่ได้ตามเป้าที่คุณต้องการหวังไว้ อาจสมมติคุณไม่ได้เป็นนักลงทุนก็ได้ คุณเป็นค้าขายก็ได้ คุณทำอะไรก็ได้ หรือคุณเป็นวิศวะก็ได้ เนี่ยก็ลงทุนหรือติดปากลงทุน แต่คุณก็ทำอะไรก็ได้นะ อืม แต่ว่าสิ่งที่คุณได้ จะไม่ตรงตามเป้าที่คุณหวังไว้ อืม ใช้คำเนี้ย แต่ก็ได้นะ ไม่ใช่ไม่ได้ ได้ แต่ไม่ตรงตามเป้าที่คุณหวังไว้ สักเท่าไหร่ ใช้คำเนี้ย ความจริงไม่อยากพูดเท่าไหร่หรอก เพราะเป็นคำไม่ดี ไพ่สามใบใบแรกดีนะ ใบแรกเนี่ยดี แต่ใบที่สองไม่ดี ใบที่สามก็ไม่ดี สำหรับราศีมังกร ผมเลยไม่ค่อยอยากจะพูดออกมาเป็นรูปธรรมเท่าไหร่ ก็เอาเป็นนามธรรมไปแทนนะครับผม สรุป ใครอ่าน ใครที่ฟังมาถึงบทสรุป ทำใจให้สบาย ทำใจให้สบาย ต่อให้สถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม ทำใจให้สบาย ถ้าดีก็ดีไป ถ้าดีสมมุติว่ามันดี มันราบรื่น แต่พอจะว่ามันออกมาไพ่แบบเนี้ย มันจะเป็นบรรยากาศทึมๆ เพราะไม่มีท้องฟ้าสีทองเลย มันจะบรรยากาศทึมๆ มันจะทำให้ใจเราแบบรู้สึกเหมือนกับอึดอัดอะ ถ้าอย่างน้อยสุดนะ ถ้ามากสุดก็แบบ แต่ว่าก็ทำใจให้สบาย วิธีการนี้มันอาจสามารถยาก แต่ว่าก็ไปเที่ยวทะลงทะเลไปเที่ยวอะไรพวกเนี้ย ถ้าใครที่ไม่ทำตามผม ไม่ไปเที่ยวทะเลก็ไปเที่ยวที่อื่น โอเคนะ จะได้จบ โอเค ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ใต้ข้อความด้านล่างคลิปที่ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผม ไลน์ไอดีทาระสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิปก็ได้นะครับผม สองช่องทางก็พูดจนปักไปปักแฉะเลยนะ ที่ว่าผมพูด อ่า ไอ Line oa กับ Line ไอ ดี เนี่ยก็พูดทุกคลิปนะ ความจริงก็ไม่รู้จะพูดอีกทำไมนะ แต่ก็มีสองช่องทาง Line oa นะ อืม เป็นลิงก์นะ อืม หรือ Line ทาระสองหกที่เป็น แอดเฟนนะ โอเคนะ อืม สองช่องทาง Line oa กับ Line ทาระสองหก Line oa เป็นลิงก์ Line ทาระสองหกเป็นช่องทางหลัก ก็เป็น add friend มานะ อืม ก็ดูสามอย่างลายมือพี่ซิงโอเฮงนะครับผม จะดูอะไรก็แล้วแต่นะครับผม สามอย่างก็ได้หรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เวลาเวลาดูผมดูผ่านทาง speakerphone โทรไลน์ไม่เหมือนดูคนอื่นทั่วไปแน่นอนนะครับผมดูผ่านทาง speakerphone ทางโทรไลน์ไม่เหมือนไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปนะครับผมก็ ดูเองก็รู้อ่ะ มีอีกวิธีหนึ่งคือที่สำนักงาน ถ้าใครต้องการมาตัวเป็นๆตัวเต็มที่ที่สำนักงาน ลายมือพี่ซิงโอเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบที่สำนักงานก็มาได้นะครับผมแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจังหวัดร้อยชั่วโมงครึ่ง ผมเป็นหมอดูมืออาชีพนะครับผม ก็มีประกาศการจบจากสมาคมโหรประเทศไทยในพระราชินีอุปถัมภ์ด้านลายมือพี่ซีแล้วก็โงเฮงแล้วก็มีประกาศการจบ ด้านการโค้ชศาสตร์ เอ็น แอล พี นะครับผม Neuro Linguistic Programming ดูให้คนหลายคนมามากมายแล้วไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกาจากประเทศ ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทย แล้วก็เป็น อ่าพวกที่เป็นศิลปินดารา พวกคนที่เป็นมหาเศรษฐีจากต่างประเทศอะไรต่างๆเยอะแยะครับผมดูผ่านมาหมดนะครับผมมากกว่าพันกว่าลายมือด้วยนะ เพราะผมดูมาตั้งแต่อายุสิบสี่นะครับผมก็ประมาณนี้ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ กดถูกใจ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆ เป็นกำลังใจด้วยเพื่อมากคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดถูกใจ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ